ว้าวการบ้านบทแรกมาแล้วนะครับผม ส่งมาแล้วครับบทที่1นะฮะ ที่เหลือคือไปต่อไม่ได้ค่ะมาดูกันนะครับ โอเคจะบอกว่าข้อแรกนะครับ แผนภาพลำต้นและใบนะพี่ ไม่ได้สอนนะครับในวิดีโอครับให้แบบว่าเอาตัวรอดเองเนาะในชีตจะบอกว่าในชีตจะมีบอกนะครับโอเค อันนี้ถูกนะครับ ถูกเก่งมากเลยนะครับเบถูกต้องนะครับ ฮะมิวมากกว่าหมดใช่ครับแล้วก็ค่า p 75ถูกอ่ะเดี๋ยวกันนะ อันนี้65หรอไม่ตรงแหละ นะครับไม่ตรงแหละมันจะต้องได้ 69.5 นะครับจากที่พี่บอกไป อธิบายไปครับก็คือ 6.75 เนี่ยมันจะอยู่ระหว่างตำแหน่งที่6กับ7ใช่ไหม65กับ71อย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็น60เริ่มต้นที่65บวกด้วยตำแหน่ง 0.75 คูณด้วยระยะห่างนะครับระหว่าง2อันนี้ครับซึ่งมันจะเป็น71ลบ65นะครับ เดี๋ยว นะครับมันก็จะเป็น71ลบ65ก็จะเหลือ6นะครับก็จะเหลือ6ซึ่งถ้าคิดแล้วอ่ะ65บวกกับ 0.75 คูณ6นะครับมันได้ 69.5 ครับผม เนาะ อันนี้พอจะเข้าใจไหม 69.5 นะครับ อันนี้นะ 69.5 ตรงนี้จุดนี้ครับนะลองเล่นดูแต่ถ้าผิดเยอะเดี๋ยวจะต้องให้แก้นิดนึงเนาะเพราะว่ายังไงก็ตามเนาะตามกฎของเราก็ต้องทำให้สมบูรณ์เนาะโอเคนะครับ30อันนี้ความแปรปรวนไม่ตรงครับ ไม่ตรงมาจากไหน เดาว่ามาจากไม่ได้คิดเนี่ยสูตรนี้แหละแต่ว่าไม่ได้คิดเลขมาใช่ปะ ต้องเอาแต่ตัวกำลังสองบวกกันให้ได้ครับ มันจะได้ต้องแทนค่านะไม่งั้น มันก็จะนั้น ผิดแล้วจะไม่รู้เนาะ3ได้31418หาร8ลบด้วยมิวนะครับก็คือ62กำลังสอง อันนี้ครับ ถ้าผิดจะผิดส่วนมากจะผิดตรงนี้ครับ เนาะไม่ยากเกินความสามารถหรอกเนาะแค่เอาเลขแต่ตัวกำลังสองบวกกัน นะฮะแต่ก็นะ มันเป็นเรื่องที่แบบ มันเหมือนหลายคนจะเหมือนง่ายแต่ว่าจริงๆมันต้องใช้ skill เหมือนกันนะ โอเคนี่แก้นะอันนี้ผิดนะ มันจะได้ 83.25 นะครับ 25 อันนี้จะได้เป็น 69.5 นะครับโอเคเบี่ยงเบนก็เลยผิดไปด้วยเนาะมันต้อง root มาอีกทีหนึ่งนะครับ root 83.25 อีกทีหนึ่งนั้น CV ก็จะผิดไปด้วยนะครับ CV ผิดไปด้วยนะ CV มันจะได้ประมาณ 14.72 นี่แหละความยากของสถิตินะครับ โอเคนะอันนี้เดี๋ยวพี่เอานี้ออกมันจะหายไปโอเคก็แก้นะครับ แล้วก็ข้อนี้นะ อันนี้ b กับ a นะครับความสัมพันธ์เป็นสมการเส้นตรงแบบนี้ครับตัวที่คูณจะเป็น a นะครับฝั่งขวาเนาะฝั่งซ้ายจะเป็น y ตัวเดียวนะครับฝั่งขวาตัวที่คูณกับ x จะเป็น a นะครับ a จะเท่ากับ3อันนี้เราจะติดใช่ไหม a เท่ากับ3เป็นบวกส่วน b จะเป็นลบ5นะครับผม ซึ่งอันนี้มันต้องใช้ความสัมพันธ์คือเราไม่ต้องมานั่งคิดข้อมูลใหม่ทั้งหมดนะครับ ไม่ต้องคิดใหม่ทั้งหมดนะแต่ว่าใช้ความสัมพันธ์ก็คือว่า mu y เท่ากับ a mu x บวก b เวลาหาค่าเฉลี่ยของ y อันใหม่ครับ ซึ่งอันนี้ก็จะผิดไปนะครับ มันจะได้181นะส่วนแปรปรวนนะครับ ส่วนอันนี้แก้นะแก้นะ ยังไม่สำเร็จง่ายๆนะ ต้องให้สำเร็จให้ได้นะครับ โอเค ส่วนความแปรปรวน อันนี้มันจะไม่ต้องเข้าสู่ความแปรปรวนคือแต่ว่าแปรปรวนเดิมเรายังไม่ถูกเลยใช่ไหม นั้นต้องมาแก้นั้นก่อนไปที่แปรปรวนของ y ในกรณีที่มีสมการแบบนี้ครับ ก็ไม่ต้องใช้สูตรเดิมแล้วก็คือใช้ sigma y กำลังสองเท่ากับ a กำลังสอง sigma x กำลังสองได้เลย แต่ว่าเราต้องได้แปรปรวนของ x มาก่อนถูกไหมครับ อันเนี้ยนะออกสอบนะ แล้วก็เบี่ยงเบนก็ถอดรูปแปรปรวนอีกทีนึงเดี๋ยวนะแปรปรวนมันจะได้ 749ลองคิดมานะ 749.25แสดงว่าที่ทำด้วยนะครับ แล้วก็เบี่ยงเบนจะได้ 27.37 นะครับ แล้วก็ CV สัมประสิทธิ์ผันแปรของ y ก็จะได้เป็น 10 ก็เข้าสูตรนั่นแหละ CV สูตรเดียวกับเมื่อกี้แหละนะอันนี้จดไปนะ สูตรนี้แหละ สูตรนี้แหละ เพียงแต่ว่าเมื่อกี้ข้อที่แล้วมันไม่ตรงนะครับ ข้อที่แล้วมันผิดตรงเบี่ยงเบนปะแล้วมิวทำไมมิว61อ่ะ มิว61 7 3 7มาจากไหนอ่ะ ไม่ใช่ มิวก็ต้องใช้62ของอันเดิมอะครับ นะ ใช้มิว62นะ อันนี้แก้ด้วยนะ 62 อันบนอันนี้จะเป็นเบี่ยงเบนจะเป็น 9.124 นะครับ อันนี้เดี๋ยวจดไว้นะนี่มันเดี๋ยวพี่จะมันพี่เอาออกมาจะหายไป โอเค CV ก็ใช้สูตรเดิมสูตรเดียวกันนั่นแหละครับ CV เท่ากับ sigma ส่วนมิว นะฮะ คูณ100มาด้วยเลยเป็นเปอร์เซ็นต์นะ โอเค แต่ว่ามิวกับซิกมาต้องถูกก่อนเนาะ แล้วก็ดูว่าชุดไหนกระจายมากกว่ากันก็ให้ดูเปรียบเทียบ CV นั่นแหละนะครับ ถ้า CV ไหนมากกว่าก็ตอบกันชุดนั้นกระจายมากกว่านะครับ เช่นถ้า x กระจายมากกว่าก็เพราะว่า CV มากกว่า แล้วก็อีกอันนึงก็ถามว่าชุดใดมีการกระจายดีกว่าหนูต้องตอบชุดที่ CV น้อยกว่าถึงจะดีกว่านะครับ จะตอบแล้วก็เพราะว่า CV น้อยกว่าอะไรอย่างนี้เนาะอันนี้ทำมานะทำมาให้สมบูรณ์นะครับ แก้ด้วยที่ผิดก็แก้ด้วยนะ มันไม่เสร็จง่ายๆเนาะโอเค อันนี้พี่ อธิบายไปแล้วเนาะคลิปหนึ่ง หน่วยถ้ามีหน่วยเขียนด้วยนะครับ หน่วยเป็นคะแนนนะ เนี่ยถ้าไม่เขียนโดนหักคะแนนด้วยนะครับ60คะแนนถูกต้องดีมากแล้วนะมาถูกต้อง50อันนี้บอกไปแล้วนะครับ นี่50 50โอเค 4.75 อันนี้ตอบเลยแหละ นี่ต้องอันนี้ตอบเลยไม่ต้องอันนี้ ตอบ 25% ได้เลย อันนี้บอกไปในไลน์แล้วเนาะ โอเค แล้วก็การแจกแจงเบ้ถูกไหม หมู่1เบ้ขวา หมู่2เบ้ซ้าย หมู่3แจกแจงปกติ โอเค อันนี้เหมือนจะถูกนะครับ ที่4.8โอเค 4.4 เหรอ 4.4 เหรอ แล้วกันนะแปลกๆ2.1ก็ใกล้เคียงนะ10โอเค ได้แหละนะครับ ซึ่งอันนี้ก็อธิบายเพิ่มแล้วกันนะครับ นี่ก็คือว่า เราทำเหมือนที่เคยทำเนาะโอเค จุดกึ่งกลางชั้นนะครับจากก็ที่225 fx นะครับทำ fx 167ก็ถูกแล้วเนาะ fx กำลังสองอันนี้ก็โอเค cv โอเค แล้วดีมากครับ อันนี้ถูกต้องเนาะก็นิดเดียวนิดเดียวเนาะแก้นิดเดียวเองนะครับ เก่งมากถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะ พยายามต่อไปนะครับผม